โตโยต้าคราวน์ สองพันยี่สิบห้า รถยนต์ระดับพรีเมียมจากค่ายโตโยต้าที่กลับมาสร้างความตื่นตาอีกครั้งด้วยดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและเทคโนโลยีสุดล้ำ รถรุ่นนี้ถือเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัยและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือระดับ ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกจนถึงห้องโดยสารภายใน ทุกองค์ประกอบถูกพัฒนาให้สะท้อนถึงความเป็นยนตรกรรมแห่งอนาคต โตโยต้าคราวน์ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว กระจังหน้าแบบใหม่ที่ใหญ่และดุดันขึ้น เสริมด้วยไฟหน้าเลดแบบเรียวยาวที่เพิ่มความล้ำสมัย ด้านท้ายออกแบบให้มีความต่อเนื่องและเรียบหรู สอดรับกับไฟท้ายเลดที่พาดยาวเต็มความกว้างของตัวรถ สร้างเอกลักษณ์ที่จดจำได้ทันทีเมื่อมองเห็นบนท้องถนน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความมั่นคงให้กับตัวรถ ภายในห้องโดยสารของ Crown สองพันยี่สิบห้า ถูกตกแต่งอย่างหรูหราและใส่ใจในทุกรายละเอียด วัสดุคุณภาพสูงถูกเลือกใช้อย่างพิถีพิถัน ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ และจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพจาก เจ บี แอล ให้เสียงที่คมชัดสมจริงเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับ นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบแยกฝั่ง ระบบไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร และเบาะนั่งที่ปรับได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน Crown สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดรุ่นใหม่ที่ผสานเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า สามร้อยสี่สิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ Direct Shift ทำให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและตอบสนองทันใจ ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะและเสถียรภาพในการเข้าโค้ง ความประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับรถระดับหรูที่มีสมรรถนะสูงเช่นนี้ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าได้ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ไว้มากมาย เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้ผู้ขับขี่มีมุมมองที่ชัดเจนทุกทิศทาง นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ใช้งานง่ายเพียงกดปุ่มเดียว Crown สองพันยี่สิบห้า ยังให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อยุคใหม่ โดยติดตั้งระบบเชื่อมต่อออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Toyota Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถตำแหน่งและข้อมูลการขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ว่ารถของตนจะมีระบบใหม่ล่าสุดอยู่เสมอ ด้านช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ให้ความรู้สึกนุ่มนวลแต่มั่นคง การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำได้ดีเยี่ยมจนแทบไม่ได้ยินเสียงรบกวนจากภายนอก ทำให้การเดินทางทุกครั้งเต็มไปด้วยความสบายและเงียบสงบ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ต คราว สองพันยี่สิบห้า ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง ห้า รูปแบบ ได้แก่ Eco Normal Sport Sport Plus และ Custom เพื่อปรับสมรรถนะให้เหมาะกับสไตล์ของผู้ขับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และความต้องการในขณะนั้น ด้านราคา Toyota Crown สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวด้วยช่วงราคาเริ่มต้นประมาณ สองจุดเก้า ล้านบาทในตลาดต่างประเทศ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถซีดานหรูระดับนี้ ทั้งรูปลักษณ์สมรรถนะและเทคโนโลยีครบครันถือเป็นคู่แข่งโดยตรงของรถยุโรประดับเดียวกัน แต่ยังคงความเป็นมิตรในเรื่องค่าบำรุงรักษาและความทนทานในแบบโตโยต้าที่ผู้ใช้ทั่วโลกรู้จักกันดี รถรุ่นนี้จึงเหมาะกับทั้งผู้บริหาร คนรักความหรูหราและผู้ที่ต้องการเทคโนโลยีอัจฉริยะในชีวิตประจำวัน โตโยต้าคราว สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยียานยนต์ยุคใหม่อย่างแท้จริง ใครที่กำลังมองหารถหรูที่ให้ทั้งความแรง ความสบายและความประหยัดคราว สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดอย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsan Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดพิเศษ ข่าวสารวงการยานยนต์และเนื้อหาน่าสนใจอีกมากมายที่